แถบลานจะงดงามตระการตาขนาดไหนเชิญติดตามรับชมค่ะ
เป็นการแสดง เป็นการฟ้อนแบบลาน ของพี่น้องชาวตำบลห้วยไร่ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ รอ ถ้าดีๆมันคือ ระดับประเทศเรียกกับพวกเราอยู่ แล้วก็คงไป ต่างประเทศด้วยครับท่านดาวศรีสุขครับออกต่างประเทศเพราะประเพณีไทย
เป็น ลำประเพณีนะครับเนาะ เสื้อแขบลานครับของตำบลห้วยไร่ครับ
มีมาตั้งแต่เห็นตอนปู่ย่าตายายฟ้อนตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆนะคะ แต่ตอนเสื้อตอนนั้นจะใช้แถบลานแบบจริงของจริงประยุกต์แบบของจริง แต่เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้ เราต้องประยุกต์แบบนี้แต่ก่อน แล้วลายเสื้อก็เหมือนกันค่ะ ลายแบบนี้แต่ลานนี้จะใช้ลานของจริงตั้งแต่โบราณ ทีนี้พอตกมารุ่นเราก็จะมาปี 43 ที่เริ่มไปมา อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สิ่งนี้ไว้ค่ะ
หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ล้องบนฟ้าพากัน มวน เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาทั่วอีสาน หมู่ยาติงกับแก่ ถูกฝนแลเขียวตะการ ไอ้ทวีเสร็จจากงานเลี่ยมยากตามคณา ลุงแจงพอเป็นผู้ตื่นเช้าตรูรีบออกมา เร่งลุดไปพุทธนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่ นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเน็ตนาไล่บ่อได้เศร้าเฮ็ด นาไล่บ่อได้เศร้า มวน
ดนตรีที่ใช้ประกอบก็มีพิณ กลอง ฉิ่ง ฉาบ ก็ฆ้องครับ
คือการเป็นการบวงสรวงเขาเรียกว่าเป็นบวงสรวงแต่ก่อนฤาษีตาไฟเขาเรียกว่าฤาษีตาไฟที่ชาวบ้านเขานิยมนับถือแต่ที่ในการบวงสรวงคือผ้าโพกหัวสีแดงจะเป็นสัญลักษณ์ของว่าเรา บูชาท่านนะคะการสวมแว่นตาดำนี่คือจะไม่ให้ เรามองสัมผัสกับท่านฤาษีตาไฟเพราะถ้าสายตาเราไปถูกกับท่านท่านจะเหมือนไฟที่เผาผลาญชีวิตของชาวบ้านโบราณว่าอย่างนี้นะคะ ส่วนกระดิ่งนี่ก็เป็นกระดิ่งที่ทำให้ เสียงก้องกังวานดังไกล เป็นเอกลักษณ์บอกว่าเราจะต้อง สิ่งที่ทำอะไรจะต้องสำเร็จผลทุกอย่างเสียงเหมือนเสียงดังกระดิ่ง
มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็ดผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหิน ธรรมชาติเหมือนบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห้งแผ่นดินหน่วยบึงน้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะ อย่ายังไง ทุกวันจะขับไกลบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนเป่าเสียงสูงตรงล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 งเสียงแคนเป่าเสียงสอนแล้วอ่อนอีอ่อนแล้วอ่อน มาเด้อ มาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของเฮา
ที่มาของเสื้อแถบลานก็คือเป็นการแสดง ฟ้อนเสื้อแถบลาน พื้นบ้านของชาวอำเภอหล่มสักโดยเฉพาะของตำบล ห้วยไร่นะคะ คือทุกปีเนี่ยเราจะมีการ ลำแถบลานเนี่ยโดยเฉพาะอย่างงานประเพณีบุญบั้งไฟ นะคะ งานพ่อขุนเมืองราช แล้วก็งาน อุ้มพระดำน้ำแล้วก็ที่สำคัญก็ประมาณเดือนธันวา นี่ก็จะเป็นงานเสงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองตรงนี้เราจะต้องไปร่วมเป็นขบวนนะคะเป็นขบวนแห่แล้วก็ลำเขาเรียกลำบวงสรวงพ่อขุนนะคะทุกปีค่ะ
ให้มันมีชีวิตชีวาได้ ครับขอบคุณด้วยความขอบคุณ
น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ชาวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น พวกเขายังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิม การฟ้อนเสื้อแถบลานเอาไว้อย่างเหนียวแน่นค่ะ ถือเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิม และยังสะท้อนให้เราได้เห็นถึงรากเหง้าของคนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกๆวันอังคารเวลา 13:35 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกาค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนต้องการติชมรายการนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
รื่นเริงเถลิงศกใหม่
รื่นเริงเถลิงศกใหม่
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลสีทุกเจอเฉิดชัย พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อย น้อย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